โอ้ย กลิ่นมันชื่นใจซะจริงๆ โอ้ย ซีซ่า นี่
อี ทุเรียน
จะหยีทำไมลูก ของดี ใครๆก็ชอบ
ใครชอบก็ชอบอะแม่แต่น้องไม่
เนี่ยพวกพี่ๆตอนเด็กๆก็พูดแบบเนี้ยพอตอนโตมานะอือแย่งแม่กินหมด
ใครจะแย่งแม่ก็แย่งไปเถอะแต่น้องอะไม่แย่งแน่เชิญ
ตอนเนี้ยก็พูดแบบเนี้ยแต่พอตอนโตขี้ค้านจะมาบอกแม่ซื้อทุเรียนให้กินหน่อยซื้อทุเรียนให้กินหน่อย
ตอนโตน้องไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้ไม่
งั้นก็แล้วแต่หนูละกันเดี๋ยวแม่ไปดูลูกแมวก่อนคลอดมาห้าวันแล้วไม่รู้ลืมตาหรือยัง
นี่ตอนโตเราจะชอบกินทุเรียนจริงเหรอเนี่ย คงไม่อ่ะ
เอางี้ถ้าใครโยนลงอ่ะเอาตังค์ในกระปุกนั้นไปเลยโอเคปะ
โอเค
ได้ เอานะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟุก ฟุกมากกว่ามั้ง
ใช่
ฟุกอะไร เขาเรียกฝีมือ งั้นเงินในกระปุกน่ะก็ของเขาใช่ปะ
ก็ใช่อ่ะ
โอ้ย
โอ้
อยู่ดีๆก็ได้เงินฟรี
อ้าวนั่นมันกระปุกตังน้องนี่เอาไปทำอะไรกัน
หุยหนักอยู่เนี่ยกระปุกนี้น่าจะมีหลายร้อยแฮะ โอ้ยอยู่ดีได้ตังค์ใช้ฟรี
เอากระปุกตังน้องมาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ตังน้องเหรอ
เออดิ
เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะ
กระปุกตังน้องเอามาเล่นทำไม
เจ๊ยังไงเนี่ย
ก็ของน้องไง
อ้าว แล้วเจ๊บอกว่าใครโยนลงก็ได้ตังค์ไปเลย
โอ้ยเจ๊ก็พูดแบบนั้นแหละก็ไม่คิดหนิว่าจะมีใครทำลงอ่ะ
อ้าวถ้างั้นเขาก็ไม่ได้ตังค์อะดิ
สมน้ำหน้า ไม่มีใครได้ทั้งนั้นแหละตังค์
นี่น้องมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ข่าวดีก็คือแม่ซื้อทุเรียนมา
ฮะทุเรียนเหรอ
ลอยอ่ะไป
ไปดิรออะไรอ่ะหลบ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 
ถอยถอยถอย
เฮ้ยไม่รอเลย
โอ้โห ได้ยินคำว่าทุเรียนจะไม่ได้เลยนะ
ทุเรี
เรีย
ยน
อ้าว
อ่า
ยังไม่ได้ปอกเลยอ่ะ
เออ
โอ้พี่ก็นึกว่าซื้อแบบปอกมาแล้ว
นั่นดิ
แล้วจะกินไงอ่ะ
อืม มีใครปอกทุเรียนเป็นไหม
อืม
หือ
อ้าวถ้าปอกก็ไม่เป็นแล้วจะกินยังไงอ่ะ
อืม แต่พี่ว่ามันก็ไม่น่าปอกยากนะแค่ทุเรียนเอง
อืมเขาว่ามันก็ไม่น่าปอกยากนะ
งั้นลองปอกกันไหม
เออเอาดิจะได้กินเลย
อืม
แล้วเอาลูกไหนดีอะ
เอาลูกใหญ่เลย
เฮ้ยลูกนี้อ่ะมันลูกใหญ่เอาลูกเล็กไปดีกว่าจะได้ไม่โดนแม่บ่น
เออ
อ๋อ
ไป
ไป
ไปปอกกัน
ไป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 
อุ้ยถือดีๆนะ
มาปอกกัน
อืมเฮ้ยชีต้าปอกทุเรียนไม่ใช่เลื่อยไม้
อ้าวงี้ใช้ไม่ได้เหรอ
เออ เฮ้ยปอกทุเรียนไม่ได้ผ่าฟืน
ไม่ได้อีก
ไม่ได้ เฮ้ย
ปอกทุเรียนไม่ได้เอามาตัดกระดาษ
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้อีก
ได้
อ้าวแล้วจะเฮ้ยกันทำไมเนี่ย
เฮ้ยไปงั้นแหละ
พี่ชิวเอาเลยผู้อาวุโสสุด
อืม
พี่ชิวหาเหลี่ยมเจอยังเนี่ย
นั่นดิเล็งอยู่ได้
โหก็พี่ไม่เคยปอกให้นะใจทำไงอะ
พี่ชิวก็จับให้มันดีๆดิ
เออ
จับใช่ปะ โอ้โห มิหญิงจับเองไหม
ไม่เอาอะ
เฮ้ยชีต้า
อืม
เอาถุงมือมา
อืมได้ ได้แล้วพี่ชิวถุงมือ
ถามจริง
อ้าวทำไมอ่ะ
คิดว่ามันใช้ได้ไหม
อ้าวเมื่อกี้พี่ชิวบอกว่าอะไร
เอาถุงมือมาให้หน่อย
แล้วนี่อะไร
ถุงมือ
เออ
อ่ะงั้นลองจับดู
อ่ะได้ โอ๊ย
เป็นไง ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ไปเอาถุงมือมาไหม
อ๋อ ถุงมือไม่มีอ่ะมีแต่ผ้า
เออได้อยู่
พี่ชิวผ่าผ่ามาเหอะเอาเนื้อมันออกมาได้ก็พอแล้ว
เออถ้าเอาแค่เนื้อออกมาได้เดี๋ยวพี่จัดให้
งั้นจัดเลยพี่ชิว
อืม ปอกทุเรียนได้แล้วเว้ย
เดี๋ยว แล้วทุเรียนมันไปไหนหมดอ่ะ
เออทำไมทุเรียนมันมีแค่นี้อ่ะ
เอาก็เนื้อทุเรียนอ่ะมันอยู่ในนี้ไงพี่ชิวอ่ะก็ลองปอกต่อเหมือนที่แม่ค้าเขาทำอ่ะ
เออ งั้นเอาดิ
อืม
โอ้ ทำไมมันไม่เห็นเหมือนที่เขาปอกกันเลย
หืมก็น่าเขามืออาชีพเนี่ยมือสมัครเล่น มาต่อ ได้ได้ได้ละออกมาละ อ่ะ
ทุเรียนลูกนึงงานกันตั้งชั่วโมงกว่าจะได้กิน
นั่นดิ
ลำบากเนาะ
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เอ้า ปอกทุเรียนไงน้อง
อืม
โอ้โห เลยไม่มีชิ้นดีเลย
พวกเจเน้นกินไม่เน้นสวย
ใช่ ไหนลองชิมเลย
อืม
มันแข็งแข็งเนาะ
อืม
อืม
รอลูกนี้แข็งรอ
อืมลองชิมมาดิ
อืมแข็งแต่ก็อร่อยอยู่นะ
ทำไมเจ๊ไม่ลองเอาทุเรียนไปตำส้มตำบ้างอะ
เฮ้ยไอเดียน้องเจ๋งอะเอาไงสนใจปะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้มันต้องลอง ความคิดน้องนี่สุดยอดเลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
น้องแค่พูดเล่นเอาจริงเฉย
มาส้มตำทุเรียน
น้องไม่น่าพูดเลย
น้องแค่พูดเล่นเฉยๆ
พูดเล่นแต่เจ๊เขาเอาจริงไง
เอานะเกิดมาทั้งที่ต้องลองหน่อยครั้งเดียวในชีวิตเนี่ย
ปอกทุเรียนกินดีกว่า อ้าว แล้วทำไมทุเรียนเหลือลูกเดียวอ่ะ อีกลูกไปไหน
น้ำขิงพี่ว่ามันน้อยไปอ่ะใส่อันดีกว่า
นี่เด็กๆเห็นทุเรียนแม่ป่ะ
ทุเรียนแม่เหรอ พวกหนูเอามาตำส้มตำแหละ
ใช่
ฮะ เอาทุเรียนมาตำส้มตำ
โดนแน่งานนี้ไม่น่ารอด
ใช่ เห็นทุเรียนมันแข็งๆอ่ะก็เลยเอามาตำ
แม่ พวกเราเนี่ยสรรหาจริงๆเลย แล้วตำเสร็จยังอะไหนขอชิมหน่อยดิ
แม่ชอบอีกแล้ว
อ่ะแม่เสร็จแล้ว
เออน่ากินดีแฮะไหนลองชิมหน่อยดิ
เป็นไงแม่อร่อยไหม
แม่มัน work ไหมอะ
อืมได้อยู่ลองชิมดูดิไม่ได้แย่ลองลองลอง
เออลองชิมแล้ว
อืม รสชาติ สุดยอด
อืมมันก็โอเคอ่ะอร่อยนะ
อืม
ก็โอเคนะ
นัวนัวหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวมันมัน
อืม
อืม
กินกันไม่ได้
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทุกคนก็ลองไปหาทุเรียนที่มันกรอบๆมาลองทำกินกันดูนะคะ
อืม
นี่ครับ
อร่อย
อืม
อืม